ระหว่างสองกับ ระหว่างสามกับสองความสำคัญน้อยที่สุดก็คือบวกสองทำไมล่ะสามคูณกับ x การคูณมีความสำคัญมากกว่าการบวกเวลาเราทำมาลูกมันจะทำวงเล็บก่อนคูณหารแล้วค่อยบวกลบจริงไหมเวลาเราทำอะเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องกำจัดเลขสองก่อน สองมันบวกอยู่ใช่ไหมลูก หนูต้องเอาไปทำไม
ไปลบครับ
มันถึงจะหายไปก็คือเอาไปลบถูกปะแต่ในการลบของครูตูนเราจำครั้งที่แล้วได้ไหมครูจะใช้คำว่าบวกลบสองทั้งสองข้าง เราจะไม่มีการลบทั้งสองข้าง เราจะไม่มีคำว่าย้ายข้างแต่มันคือการ บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของมันนั่นเองบวกไปทำไม บวกไปเพื่อให้ไอ้เจ้าตัวนี้ลูกที่ครูตูนวงไว้ มันหายไปกลายไปเป็นศูนย์นั่นเอง สมมุตินะสมมุติสมมุตินะ ตอนที่หนูทำอ่ะหนูก็ไม่ต้องเขียนอันนี้จำได้ไหม แล้วหนูก็ย้ายบอกว่าย้ายเอาสองไปเป็นลบสองอีกข้างหนึ่งเลย แบบนี้เลยใช่ป่ะถูกป่ะ เพราะฉะนั้นที่ครูตูนเขียนมันก็มีค่าเท่ากันเพราะไอ้ในกรอบสี่เหลี่ยมของครูอ่ะมันก็มีคำตอบเป็นศูนย์เพียงแต่ว่าเราจะต้องเขียนมันเอาไว้ก่อน นะคะ สาม เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่ลูกบอกหน่อย เร็ว ทั้งหมดเนี่ยคือศูนย์ ศูนย์บวก สาม เอ็กซ์ ก็ได้ สาม เอ็กซ์ ต่อไปลูก สิบสี่ บวกด้วยลบสิบสองเหลือเท่าไหร่คะ
สิบสองครับ
เออ บวกด้วยลบสองนะก็เหลือสิบสองถูกต้องแล้ว เห็นยังคะโอเคนะนักเรียนอาจจะบอกว่าครูตูนใช้วิธีการย้ายข้างเหมือนเดิมได้ไหม ได้แต่เราจะไม่พูดว่าย้ายข้างหรือถ้าหนูพูดย้ายข้างหนูต้องเข้าใจว่ามันคือการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้างเข้าใจนะลูกก็คือบวกด้วยลบสองนะคะอ่ะครูจะกำจัดสามทำยังไงดีลูก ครูจะกำจัดสามทำยังไงดี สามมันทำไมอยู่
คูณครับ
เราจะกำจัดมัน โดยการ
หาร
หารแต่เราก็จะไม่เขียนว่าหารสามเราจะเขียนว่า คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม ดังนั้นการหารของหนูอ่ะมันก็คือการคูณด้วยส่วนกลับของจำนวนนั้นนั่นเองโอเคไหมมีค่าเท่ากันโอเคนะลูก
หน้าที่เท่าไหร่นะครับ
อะไรนะ
หน้าที่เท่าไหร่นะครับ
ร้อย ร้อยสามเอ้ยหน้าสามสิบเอ็ดลูกหน้าสามสิบเอ็ด โอเคนะคะตัดนะครูตูนตัดนะ เอาสีฟ้าตัดนะลูก สามหนึ่งสาม สามสี่สิบสอง สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม เพราะฉะนั้นข้างซ้ายเหลือใครเอ่ย ข้างซ้ายเหลือใครคะ
สี่ครับ
ข้างซ้าย ข้างซ้าย ลูกซ้าย
หนึ่งครับ
หนึ่งคูณอะไร
X ครับ
x เพราะฉะนั้นหนึ่งคูณ x ได้อะไร
X ครับ
X ครับ
x ครับ แล้วข้างขวาเหลือใคร
สี่ครับ
สี่ครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนได้คำตอบมาว่า x เท่ากับสี่ถูกปะ เราจะตอบเลยไม่ได้ลูก เราต้องตรวจคำตอบด้วย ครูก็เขียนว่าแทน x เท่ากับสี่ในสมการ สาม เอ็กซ์ บวกสอง เท่ากับสิบสี่ หนูบอกครูขา ทำไมต้องทำให้ยุ่งยากวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย หนูต้องตรวจสอบทุกครั้งลูกว่าเราทำถูกไหม และเวลาตรวจสอบลูก เราจะต้องแสดงวิธีการตรวจสอบให้เขาเห็นว่าที่เราคิดมามันจริงนะ โอเคนะคะ ครูแทน x เท่ากับสี่ ตรง x ลูก ตรงไหนมี x ตรงนั้นแทนด้วยสี่ อ้าว คิดเลขทางซ้ายมา ทางซ้ายมาได้เท่าไหร่ลูก เร็วทางซ้าย
สิบสอง
สิบสอง บวกสอง ทางขวาเป็นสิบสี่ ทางซ้ายได้คำตอบเป็นอะไร เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
สิบสี่ครับ
สิบสี่ค่ะ ทางขวาของครูก็เป็นสิบสี่ เพราะฉะนั้นเขาเท่ากันแสดงว่าเป็นจริง โอเคไหม โอเคนะคะ ถ้ามันเป็นจริงแบบนี้นักเรียนสรุปได้เลยว่า เพราะฉะนั้น สี่ เป็นคำตอบของสมการ โอเคไหมลูก วันนี้ครูขอสอนในลักษณะของการเขียนวิธีทำที่ถูกต้องให้ก่อน จริงๆมันต้องบรรยายด้วยนะว่าบวกสองบวกลบสองเข้าสองข้าง คูณหนึ่งส่วนสามเข้าทั้งสองข้าง แต่คุณครูลดขั้นตอนด้วยการไม่เขียนบรรยาย แต่หนูต้องเขียนในตัวสีส้มๆของครูเหมือนกัน ใครกลัวงงใช้ปากกาสีแดงเขียนเขียนแบบคนละสีแบบครูก็ได้ โอเคนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปสักสองสามข้อก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ
ครับ
y ครับ แล้วแล้วตัวเลขที่อยู่กับ y มีใครบ้าง
เออมีลบสองแล้วก็ลบห้าครับ
เออ ดังนั้นเราจะกำจัดลบสองหรือลบห้าก่อน เราต้องดู ลบห้ามันก็เหมือนเอาไปบวกไปลบกับ y ถูกไหม แต่สองมันอยู่ติดกับ y มันคือการคูณ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่สำคัญลูก
ลบห้า
ห้าลบห้าครับ
เออ ลบห้าคือสำคัญน้อย ไม่ใช่ไม่สำคัญน้อย สำคัญน้อยใช่ไหมคะ ดังนั้นครูก็ต้องกำจัดลบห้าก่อน เข้าใจไหม ครูจะทำยังไงให้ครูให้ลบห้าของครูหายไป ให้หนี้มันหมดทำไงลูก
เอาลบห้าไปไว้หลังเลขเก้า
อืมไม่ใช่แล้วต้องทำไง คล้ายๆกับเอาไปไว้หลังเลขเก้าแต่มันต้องเอาไปทำอะไร
บวก
เอาลบเออไปบวกเราต้องบอกว่าบวกห้าทั้งสองข้างพูดแบบนี้นะลูก
บวก
ฝึกนะฝึกนะ บวกห้าทั้งสองข้าง นี่แล้วบวกห้ากับลบห้าก็เป็นศูนย์ถูกไหม เหลือใครฝั่งทางขวา เหลือใครทางขวาลูก
เก้าบวกห้าครับ
ครับแล้วทางซ้ายเหลือใครลูก
ลบสองคูณ y ครับ
ใช่ครับเก้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่
สิบสี่ครับ
สิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะเราจะกำจัดใครอีกลูก
ลบสองครับ
เออลบสองทำยังไงลบสองมันทำอะไรอยู่กับ y
คูณครับ
ต้องเอาไปทำไมลูก
หาร
แต่เวลาหารครูให้เขียนเป็นแบบไหนจำได้ไหม เขียนเป็นหนึ่งส่วน
เศษส่วน
ลบสองถูกต้องค่ะ ขอบคุณมากครับ น่ารักมากอมรเทพช่วยครูตอบตลอดเลยครู ดีใจมาก สิบสี่ คูณด้วยหนึ่งส่วนลบสองเหมือนกัน คนอื่นนะช่วยตอบอีกนะครูจำได้มีคนช่วยตอบครูตลอดก็คือบริ บริวัตรใช่ไหมพิมพ์ตอบใครอีก เอ่อณัฐกรใช่ไหมลูกณัฐกรนะคะมีอีกมีใครอีกที่ช่วยตอบ ไอ้ภูมิใช่ไหม ภูมิหายวันเนี้ย ภูวนัทมาหรือยังเอ๊ะแต่มีสาวๆบางคนที่ช่วยครูตอบด้วยนะ ไปไหนแล้วนะดูชื่อก่อน เออเนี่ย เนี่ยนะปานดก็เคยช่วยตอบใช่ไหมเออช่วยตอบหน่อยครับผม อ่ะ ดูนะทำยังไงต่อได้ครูเอาลบสองหารกับลบสองได้เท่าไหร่ลูก
หนึ่ง
หนึ่งครูเอาลบสองไปหารกับสิบสี่ได้อะไรเร็วได้เท่าไหร่นะ
ลบเจ็ดครับ
เออขอบคุณครับลบเจ็ด ตัดกันเรียบร้อยแล้วนะได้ลบเจ็ดนะ ทางซ้ายเหลือใคร คำตอบเออ
วาย
y คูณหนึ่งหารหนึ่งก็ได้ y เห็นนะคะ เท่ากับทางขวาคือลบเจ็ด แสดงว่าเราได้แล้วว่าตัวแปรของเราคือ y มีค่าเท่ากับ ลบเจ็ด ครูขอแทนค่า แทน y เท่ากับลบเจ็ด ในสมการลบสอง y ลบห้าเท่ากับเก้า ตรงไหนมี y ตรงนั้นครูตูนแทนด้วยลบเจ็ด แสดงว่าครูต้องเอาลบสองคูณกับใครก่อนลูก
ลบเจ็ดครับ
เออต้องเอาลบสองคูณกับลบเจ็ดก่อนเนื่องจากว่าต้องทำคูณก่อนแล้วค่อยทำลบใช่ไหม ได้เท่าไหร่ลูก เท่าไหร่คะ
สิบสี่
สิบสี่สิบสี่ลบห้าเหลือ
เก้าครับ
ทางซ้ายเหลือเก้าทางขวาเป็นเก้าอยู่แล้วเท่ากันไหม
เท่ากันครับ
จริงไหมจริงไหม
สมการเป็นจริงครับ
ใช่ครับถ้าสมการเป็นจริงเราตอบได้เลยว่าใครเป็นคำตอบลูก
ลบเจ็ดครับ
เออลบเจ็ดเป็นคำตอบ ของสมการ โอเคไหมโอเคไหมเรารู้คือสี่คูณกับ m สี่คูณกับ m บวกสามเท่ากับสิบสองนักเรียนบอกครูว่าสี่มันอยู่นอกคอกมันอยู่นอกวงเล็บสำคัญน้อยกว่าแสดงว่าครูจะกำจัดเลขสี่โดยใช้วิธีอะไรดี
หารครับ
หารครับครูต้องเขียนอะไรไหนพูดมาเขียนอะไร
เศษหนึ่งส่วนสี่ครับ
เออคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือคูณเศษหนึ่งส่วนสี่ทั้งสองข้าง พูดอย่างนี้ด้วยนะสองข้างนะทุกคนตอบไปใครไม่ได้เปิดไมค์ก็พูดตามครูไปด้วยนะลูกว่าคูณหนึ่งส่วนสี่ทั้งสองข้าง แล้วตัดครับสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่ครับ สี่หนึ่งสี่สี่อะไรลูก
สี่สามสิบสองครับ
เยี่ยมมากครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น m บวกสามเท่ากับ สาม อ้าวกำจัดไขต่ออีกค่ะลูก
สามครับ
สามต้องทำยังไงถึงจะเหลือตัว m อย่างเดียวลูก
ลบทั้งสองข้างครับ
เออลบสามทั้งสองข้างครูต้องเขียนเป็นบวกด้วยลบสามเนาะ ทั้งสองข้างถูกต้องครับ
ครับ
เหลือใครลูก ข้างนี้ตรงนี้นะ หมดเกลี้ยงละเป็นศูนย์เหลือใครเอ่ย
เอ็มครับ
เหลือ m เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ดูสินะ
ศูนย์
ศูนย์ใช่ไหมทุกคนใช่ไหมคนว่าใช่ไหม เอออ่ะใครคิดว่าใช่ใช่ปะ กด ตัว โอ มาให้หน่อยสิ โอเคอ่ะก็ใช่เออ ได้นะคะ ครูตรวจคำตอบนะ แทน m เท่ากับศูนย์ โอเคนะเออโอเคโอเค พิมพ์มาก็ดีใจแล้วโอเคค่ะไปนะ ไปนะครูแทน m เท่ากับศูนย์ในสมการ สี่ เอ็ม บวกสามเท่ากับสิบสอง ตรงไหนมี m ครูตูนแทนเป็นเลขศูนย์ โอเคไหมลูก อ่ะ m เท่ากับศูนย์ตัวนี้มี m ครูแทนด้วยศูนย์คิดในวงเล็บก่อนได้อะไรลูก
สามครับ
สามคูณสี่ถูกไหมสามคูณสี่ได้เท่าไหร่ลูก
สิบสองครับ
เอาละฝั่งทางซ้ายได้สิบสองฝั่งทางขวาเขาให้สิบสองมาเท่ากันจริงไหม
จริงครับ
จริงครับถ้ามันจริงสรุปว่าไงเพราะฉะนั้นศูนย์เป็น
คำ
คำตอบ
ของสม
ของใช่แล้วครับสมการเยี่ยมที่สุด